นะส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับวันนี้ที่ ชวนคุยกันนะครับคือวันนี้เนี่ยนะฮะทางพรรคฝ่ายค้าน วันนี้ทางพรรคฝ่ายค้านเขารวมตัวกันมามาที่ทำงานเรานี่แหละฮะที่บริษัทมติชนจำกัดมหาชนเนี่ยนะฮะก็มาอวยพรปีใหม่กันแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะความคิดความอ่านแลกเปลี่ยนสถานการณ์กันกับทิศทางการเมืองของประเทศไทยในปี หกห้า นะครับซึ่งในโอกาสนี้นะฮะทางคุณหมอชลน่านนะครับรวมถึงคุณรังสิมันต์โรมเอง ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเราอ่านี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับตอนที่ทาง คณะฝ่ายค้านเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นมีคุณเบญจาจากก้าวไกลคุณรังสิมันต์โรมนะครับจากก้าวไกลก็มานะฮะรวมถึงท่านท่านสมาชิกอื่นๆนี่คุณภูมิธรรมเวชยชัยจากเพื่อไทยก็มานะอาจารย์วันนอร์จากประชาชาตินะครับหลากหลายครับวันนี้มาร่วมสวัสดีปีใหม่อวยพรแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดกันอ่ะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับจากการพูดคุยมีทั้งคุณหมอชลน่านแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมครับ
ปีหกห้าเป็นปีที่ น่าจะเลวร้ายกว่าปีหกสี่ด้วยนะครับ น่าจะเลวร้ายกว่าปีหกสี่เหตุผลอันที่หนึ่งก็คือจากวิกฤตตรงนี้นะครับ วิกฤตตรงนี้ส่งผลต่อเนื่องไปปีหกสี่ปีหกห้า กระแสการเรียกร้องความต้องการผมว่าจะมากขึ้นแม้ว่ารัฐจะใช้มาตรการเข้มข้น มันอาจจะถึงจุดเดือดนะครับในในการเรียกร้องกลุ่มเกษตรกรกลุ่มต่างๆที่เขาเริ่มเริ่มขยับตัวเนี่ย เริ่มขยับตัวเอาง่ายๆครับกลุ่มลำไยทางภาคเหนือผมเนี่ย เขาชะลอตัวอยู่นะครับที่จะเคลื่อนไหวเนี่ยเขาบอกขอ เลยเดือนมกราไปเนี่ย ถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ยเขาก็ถึงจุดเหมือนกันที่เขาต้องขยับตัวที่จะเรียกร้อง นั่นหมายว่ากลุ่มพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเตรียมพร้อมตลอดเวลาที่จะนำข้อเสนอให้กับรัฐบาล ซึ่งเขามองว่ามันไม่น่าจะได้โอกาสนะครับ มันก็เป็นเรื่องแปลกครับ ที่รัฐบาลเองไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้แต่กลับมีโครงการที่หวานๆ ชวนฝันออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเรื่องที่สองที่ผมผมมองแล้วเนี่ยว่ารัฐบาลอยู่ยากเนี่ย ก็คือเสถียรภาพของรัฐบาลในเรื่องของกลไกทางรัฐสภาทางสภา นะครับ เราเองมองแล้วว่าเนี่ยเขาเป็นเสียงข้างน้อยที่ไม่ชอบธรรม แต่ทำตัวให้เป็นเสียงข้างมาก เสมือนว่าจะชอบธรรม คือโกงอำนาจจากพวกเราไป นะครับโกงอำนาจจากพี่น้องประชาชนไปพยายามบอกเป็นเสียงข้างมาก ตามเรื่องของ majority rule นะครับ majority rule หลักปกครองด้วยเสียงข้างมากแต่สุดท้ายนะครับ ปีนี้ นะครับปีที่เห็นได้ชัดมากสภาล่มกับทุกครั้ง ถ้าฝ่ายค้านเราไม่ช่วย เพราะองค์ประชุมเนี่ยมีตัว อยู่ในห้องประชุมเนี่ยไม่น่าจะเกินสองร้อยยี่สิบหรือสองร้อยสามสิบนะครับ นี่แบบเห็นกันมาเต็มที่แล้วไม่เกินนั้น โดยเฉพาะโดนเรื่องของการ ยุติบทบาทหรือการ หยุดการทำหน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนหลายท่านนะครับที่ที่มีผลมาก ขณะนี้ฝ่ายรัฐบาลมีสสอยู่ใน พรรคร่วมทั้งหมดในแค่สองร้อยหกสิบหกนะครับ สองร้อยหกสิบหก ของเราเนี่ยสองร้อยหกสิบแปด สองร้อยหกสิบเก้านะครับ งั้นโอกาสที่สองร้อยหกจะครบองค์เป็นไปได้ยากมากเพราะว่าในนั้นมีรัฐมนตรีประมาณสิบกว่าท่านนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่ มันส่อเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองที่ต้องใช้สภาในการขับเคลื่อนเนี่ย ยากลำบากมากเรื่องต่อไปครับที่เราดูว่าวิกฤตรัฐบาลชุดนี้จะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าดูคาดการณ์นะครับสสซีกรัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย รณรงค์หาเสียงในพื้นที่เข้มข้นมาก ทั้งลงหาเสียงลงการเปิดตัวผู้สมัครอย่างจังหวัดน่านผมไปเปิดตัวแล้วลงพื้นที่ไปห้าครั้งแล้วฮะตอนนี้ เข้มข้นครับโดยเฉพาะพรรค แกนนำรัฐบาลเปิดตัวครบทุกจังหวัดเร่งทำตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัด นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดมันจะส่งเลือกตั้งไม่ได้นะครับแม้จะใช้กฎหมายพรรคการเมืองที่ใกล้แก้ไขแล้วในปี สองห้าหกหนึ่งเนี่ยก็ยังยังมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดอยู่ เพียงแต่ไม่ต้องทำ primary vote เท่านั้นเองแต่ต้องฟังความเห็นอยู่ นะครับ โชคดีถ้าเราแก้กฎหมายฉบับนี้ได้ว่าอย่างพรรคเพื่อไทยเราเสนอว่าให้แก้ ให้เป็นตัวแทนระดับจังหวัด ก็อาจจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้แต่ขณะนี้ยังต้องใช้นี้อยู่นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราดูแล้วเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่ารัฐบาลน่าจะไม่อยู่ยาวแล้วครับ เพราะจากตัวเขาเองเขาทำอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลไม่น่าจะอยู่ยาว คาดการณ์ไว้สองช่วงครับสำหรับปีหกห้าหลังมีนา อาจจะเกิดเหตุการณ์นะครับหรือก่อนสิงหา นะครับ เดดไลน์สิงหาก็คือเรื่องของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดกับสองร้อยหกสิบสี่นะครับเรื่องการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะดำรงตำแหน่งติด เกินแปดปีไม่ได้ ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ติดต่อเขารวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้ พลเอกประยุทธ์จะครบ วันที่ยี่สิบสามสิงหาปีสองพันหกสิบห้าครับ ถ้านับรวมตั้งแต่ปี ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาอันนี้ก็เป็นเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ที่น่าจะ น่าจะ มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วดูปฏิกิริยาการเร่งทำกฎหมายลูกและรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญชัดเจนเร่งออกมาวันที่ยี่สิบสองใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มทำกฎหมายลูก วิษณุบอกไทม์ไลน์น่าจะไปเสร็จตรงกรกฎาคมหกห้าแต่เท่าที่ผมฟังวิปพรรคร่วมรัฐบาลพูดเนี่ยเขาจะเร่งรัดให้เสร็จภายในสองเดือนครับ เพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่เข้าที่ประชุมร่วมรัฐสภา ถ้าผ่านสามวาระก็ถือนำทูลเกล้าได้เลย นะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นสัญญาณสัญญาณที่ว่าการเมืองในปีหกห้าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ในฝั่งของภาคประชาชนนะครับ อย่างที่พี่หมอก็ได้พูดว่ามันมีหลายหลายปัจจัยที่มันจะเกี่ยวข้อง ผมคิดว่าภาคประชาชนเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นว่าตอนนี้เขาเริ่มไม่ค่อยจะมีบรรยากาศเรื่องม็อบเรื่องอะไรเนี่ย แต่ผมคิดว่าปีหน้ามันจะมีโมเมนตัมหลายอย่างที่ จะเป็นเงื่อนไขสำคัญที่อาจจะทำให้เกิดการขับไล่รัฐบาลอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการครบแปดปี ในอดีตเนี่ยถ้าเราไปดูเงื่อนไขของการขับไล่รัฐบาลเนี่ยมันก็อาจจะมีปัจจัยในเรื่องของความไม่พอใจเรื่องเศรษฐกิจ อาจจะมีเรื่องของความไม่พอใจ ในเรื่องของการบริหารจัดการบ้านเมืองทั่วๆไปนะครับ แต่ในรอบหน้าเนี่ยไอ้ความไม่พอใจเนี่ยมันจะไปปะทะบรรจบกับเงื่อนไขทางกฎหมายที่รัฐบาลเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ซึ่งมันจะทำลายความชอบธรรมของรัฐบาลเนี่ยอย่างมาก ผมคิดว่าสถานการณ์ปีหน้าจะเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายจริงๆนะครับสำหรับ การเมืองที่จะเกิดขึ้นคำถามสำคัญก็คือว่าความท้าทายที่มันจะไปไกลขนาดนั้นเนี่ย พวกเราพรรคการเมืองก็ต้องปรับตัว สื่อมวลชนนะครับจะปรับตัวอย่างไรกับความแหลมคมที่ มันมีแนวโน้มที่จะไปไกลมากขึ้นนะครับจะทำยังไงที่จะทำให้การนำเสนอข่าวนะครับเป็นสิ่งที่ สามารถเกิดขึ้นนะครับตามตามวาระของสังคมที่มันพูดตรงๆไปตรงมาก็คือแหลมคมอย่างที่ เราอาจจะไม่เคยมีมาในอดีตนะครับ ผมคิดว่าทั้งหมดนี้แหละครับมันคงจะเป็นปัจจัยที่ จะสร้าง แรงสั่นสะเทือนนะครับต่อต่อบ้านเมืองของเรา ก็หกเดือนข้างหน้านะครับแปดเดือนข้างหน้าเราอาจจะเจอ อาจจะมีอภิปรายไม่ไว้วางใจอีกนะครับเราอาจจะมีตัวช้างภาคสอง นะครับเราอาจจะมี การ อภิปรายทั่วไปที่ไม่มีการลงมตินะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนน้ำมันนะครับที่เติมลงไป ใน การความพยายามในการยื้อยุดของของรัฐบาล
<clears throat> อืม
นี่ฮะเป็นสองคนสองคม <laughs> พูดเหมือนหนังแล้วก็มีหมอชลน่านนะครับกับคุณรังสิมันต์โรมนะก็วันนี้มาเจอกันที่มติชนก็
ใช่
ก็พูดนะครับเป็นการคาดการณ์ในปีหน้าสำหรับภาคการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรทั้งในมุมของคุณหมอชลน่านซึ่งก็เชื่อว่าคุณหมอเชื่อว่ามันอาจจะนำไปสู่จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงแต่จะเป็นช่วงไหนนั้นก็ต้องรอดูว่าจะเป็นหลังมีนาหรือจะเป็นก่อนสิงหา นะขณะที่ในมุมของโรมคุณโรมบอกว่าในภาคประชาชนแม้ว่าหลายฝ่ายจะคาดการณ์ว่าจะนิ่งๆนะแต่คุณโรมก็เชื่อว่า
อืม
อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น นะครับอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการทำหน้าที่ทั้งในสภาเองทั้งนอกสภาเองว่ามันอาจจะต้องขับเคลื่อนไปให้ขยับไปให้ทันกันหมายถึงว่า ในเมื่อท้องถนนเขาขยับแล้วนะครับการทำหน้าที่ของสภาเองหรือสื่อมวลชนเองอาจจะต้องขยับตามด้วยส่วนนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณโดมก็ตั้งเอาไว้นะครับว่าปีหน้าเราอาจจะได้เห็นลักษณะแบบนี้มากขึ้น อะไรประมาณนี้นะ
อืม
นี่ก็สรุปมาให้ฟังกันบางช่วงนะครับจากการที่พบปะพูดคุยกันกับทีมฝ่ายค้านวันนี้ครับ
ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ